สวัสดีค่ะ น้องฟ้าฮอดบ้านแล้วนะคะ บ่บอกดอกว่าบ้านไหน บอกอยู่บ้านโนนผักหวานนะคะหนองบัวลำภูค่ะ
ลงจากรถมา
ลงจากรถมา
อันดับแรก
อันดับแรกจะฟ้าว ต้องเอาอันนี้เครื่องสำอางลงก่อนเพราะว่าจะละลาย
เอามาก่อนลูก โอ้ปวดหัว ลมแห้งค่ะกับบ้านเฮาเนาะ
หนาว
หนาวที่บ้านหนาวแล้ว
หนาวอยู่แต่แดดนะ
ตั้งไว้หั่นล่ะตั้งไว้ก่อนลูก รึบ
เราจะไปหาอีวากัน ไม่คิดว่าตื่นไป
จัก ตื่นหรือนอนไปบุ
มึงค่ะ
ตามหาคนหน่อย
อันลงหานมาขึ้นรถก็คือหลับเลยนะคะบ่ทันล้างหน้าบ่ทันเฮ็ดหยังเลย
มันก็นี่เสียงไง
นี่ได้ยินเสียง
<coughs> ผักกำลังงาม
เสียงผู้ใดนะ
ตาเอะ อายะเย อะดีดี อีหล่าท่านแน่นอนติล่ะ ตาเอะ สวัสดีค่ะนั่นล่ะ
สวัสดีค่ะก่อนมา
สวัสดีค่ะ เอาพี่ฟ้านะสวัสดีค่ะ ชื่อใดพ่อฟ้า
สวัสดีค่ะก่อน
เจ้งหน่ะชื่อใด
สวัสดีค่ะ
ตาค่ะ ยิ้มนะ
สวัสดีค่ะ
ยิ้มนะกินนมนะ
ยิ้มแล้ว
น่ะฮ่าฮ่าอย่าละ ฮะ เฮ้ย ไผล่ะน่ะ ที่เย่ได้ปะ เย่ท่านั่งน่ะที่เย่ได้ปะล่ะ
จื้อได้บ่เนี่ย
ผู้ใดวะ
อะตัวแฟนมาจังไหน จึงลอยมาได้
มาหาหลานสาวนะคะลงรถมาหาหลานสาวก่อน
ก็มัน ใน ยามเรานั่งกัน
ถ้าโดนคนนั้นเพิ่นสิหลับจังหน่อยเพิ่นก็สินอน น่ะเยี่ยมละ ที่เย่ได้ละติล่ะเอ้ยเอ้ยได้แล้วว่าอี อี มันมีหมู่หลายมื้อติล่ะ
มันจะแห้งมื้อนี้
ไม่มีหมู่บ่ ขี้หมูก็เป็นคือกันแม่นบ่
แม่อยากกินยังแม่มื้อแลง
มันจะแห้ง
ฮะกินปลาเผาบ่ ปลาเผาเหรอซื้อปลาเผา หมูกระทะกินด้วยละ เอา
เอ้า เฮ็ดเบิ่งหน้าแล้วบ่มั่นใจ
กอดหน่อย
เอ
ไม่ไหว
้ ย
กอดหน่อย
สวัสดีค่ะแม่น่ะ
กอดหน่อย
สวัสดีค่ะ
แม่มันหัวดิ
มันอ้าปาก
ไม่เห็นสั่น อุ้ยกินนกอันนี้แล้วติแม่บัดนี้
สวัสดีค่ะ
บ่สิกินนมเอง
สวัสดีค่ะ
มันล่างอย่างนี้มัน
สวัสดีค่ะกินอย่างไรในปากน้องนะพ่อ
เป่ามัน
แม่ แม่แม่มันเหยียบขาตุ้ยแล้ว
เนี่ยในปากเอาออกแล้วมันจะเข้าปากน้องผัก
พักพัก
อะไรแลบลิ้น
เขียวเขียว
มันสิดังแก๊กแก๊ก
เอาออกแล้ว
แก๊กแก๊กแก๊ก
ออกแล้ว ออกในปากเลยอะไรอย่างเงี้ย
แม่มันเหยียบขาตุ้ยละอะไรอยาก น่ากินไอเดียม
เด็กเด้เอาสนองเด็ก
อ่ะ
ดีใจ
เฮ็ดดีดี
ใส่ดูฟันสิ
ตาเอนะตาเอ
ตาเอ๊
นะตาเอแข้งหู
จะแข้ง
แม่
ตาเอ
อีหลี
เคยเห็น
ย่ามเฮ็ดกับแม่น
ดีนะ
ตาเอ๊
คือกัน
เอที่กับ
ย่ามแม่เฮ็ดตาเอ
ย่ายล่ะหยอกย่ายดู
ตาเอ
มันบังอีหยังล่ะมันก็ตาเอ
แม่ ตาเอ
หมาเอ้ย
ตาเอ
ตาเอ
รู้จักตาเอละติละ
ตาเอ
ตานี่
เบ้อ
ทางพี่ทางพี่หันไปทาง
ตาเอ
ตาเอ ก็มาเมื่อไหร่ทั้งนั้นตาเอ
ก็ว่าผู้ใดว่า
อาตาเอ
ตาเอ
อาตาเอ
ตาขนตาขึ้นมาเงาแท้
ใส่แม่จ๋าใส่ละ
ใส่ไหมจ๊ะ
พอโทรมานอนรับ
ใส่แม่จ๋าเนี่ย
อะดาวดิดาวดิ
บุ้ยสี่ละ
อุ้ยแม่สิ
ดาวสี่ดีๆ
เอ้ยสี่เป็น
ดาวใส่ดาว
น่ะนาดาติละนาด
แม่จ๋าเนี่ยแม่จ๋า
นู่นดาว
า
ใช่ไหม
ดา
แม่จ๋าทางไหนแม่จ๋าแม่จ๋
ว เฮ้ยแม่จ๋า
แม่จ๋าแม่
า
แม่จ๋าอยู่ไส
จ๋า
เออ
เออรู้จักหมดเลย
จะสี่ว่าทั้งหานิ้ว
นั่นเออ
สี่จังซี่แม่ล่ะสี่จังซี่แม่ไปสี่จังซี่ไหนไปสิไปรู้จัก
อืม
ทั้งมาบรรณาก็เว่าตะฝ่า
อืม
นั่นล่ะ
จ้าเอ
เงิน
ตาเอ
อ่ะ
อาจ้าเอ
อ่ะหันมองกล้องหน่อยค่ะ
อาจ้าเอเด้จ้าเอ
จะเอหน่อย
ตาเอ
จ้าเอผู้ใดวะจ้าเอ
ว้ายยืนดีๆยัง
นั่นน่ะเนี่ยข้างนี้สี่
โอ้
ใช้แม่
ดู
มันสิแม่จ๋าเออ
จ้าเออโอ้ ไม่สิเป็น
ข้างนี้มันบ่ถนัด
เมียที่ละสี่ค่ะไหน
เออ
คันนี้คันนี้ละ
สีใส่แม่เพิ่น
ว้าย เว้ย
ไอ้สิแม่จ๋าด้วยล่ะ
อู้แต่ว่าร้านเพิ่น
เฮ้ยเฮ้ยนะ
แม่จ๋า
เสียนนิ้วสี่อยู่เด้อ
เว้ยฟ้าแม่จ๋า
โอ้ยแม่จ๋าแม่จ๋
แม่จ้าเ
จ๋า
า
ด
จ๋า
ใส่บ่แม่อันนี้ดาว
ดาว ดาว
ดา
ได้แม่จ๋า
ว ใส่แม่จ้าเด
ดาว เอาซีโบซีเบพอ
เออ อุ้ย
มาเล่นน้ำสะก่อนลงรถมาย่านรับก่อน
ใจเอ
จ้าเอ
ตาเอ
แม่มันเอียงเข้าเอียงแน่เลย อะ
อะ
จ้า
ทุกคนของลงรถสินอนมื้อแรกยังมาเล่นมาไหมตาเอ
อาจารย์ด้วยบ่เนี่ยจ้าด้วยจางเลย
เอ๊
เออ
ทุจ้าด้วยล่ะทุจ้าเป็นไป
โอ้โอ้มันสิเอฟดอกว่าเอ้ยโอ้
ทุจ้าเอวา
เออมันสวยนี่
เอวาทุจ้าไหมล่ะ
จ้า
อะไร
จ้าเป็นไป
จ้า
จ้
จ้าก่อน
จ้าสวย
าจ้าคือพี่ฝ่านะ
จ้า
ยาตาฝ่า
ยังหาอะไรเลยแม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจ้าเอ๋ จ้าเอ๋
เอ๊ะได้โอ้ลงละ ยังกักไหล
ดีใจโอ้โอ้
เอ๊ะ
แต่อีหยังเอา
นี่ก็คือ
อันใจไปอิ่มติล่ะ
จำได้ไหมคะวันที่หนูไปออดิชั่น เอื่อยที่อุ้มท้องโอ๊ยนั่น
อุ้ย
โอ้ย ไหลก็ได้
ที่ท้องไปนำ
นี่ละค่ะ ผู้อยู่ในท้องนี่ละค่ะ ผู้นี่ละค่ะ นี่ละ เฮ้ย
คนมึนๆนี่ติ
9 เดือน เออ9 เดือน
ก็เดือนแม่นางเมืองหมอลำติล่ะ
ฟ้า ฟ้าร้องเพลงเด้อเดี๋ยวไปออดิชั่นนะพี่ฟ้าเด้อ
เดือนแล้ว โอ้ยมาใหม่เลย จะเปิดเพลง
จ้
ตาตา
เล่นเยอะๆใส่เลยดิ
า อ่ะเดี๋ยว
ตา
มักเสียงเพลง
อันนี้เนี่ยเอ้ยแม่ตบมือ
ตึงตึงตบมือ ตาตา
ตบมือ
จ้าแล้วบัดนี้ตบมือได้จ้า
ตบมือตึง
จ้า
ตึง ตึงตึงตึง
รู้จักความละ
ตึง จ้าก่อน
รู้จักความเบาละ
กำลัง
จ้าก่อนเร็ว
เว้าเป็นตัวจ้า
จ้า
จ้านะลูกจ้าสวยๆเลยนะ
ตุจ้า
จ้
จ้า
จ้า
า
อาจิจ้
เอ้ยตบมือ
บ่จ้าไปเงินซื้อนมเด้อ
า
ตบมือเจ้าของเองกับเรียนไหม
เออ จ้าเออจ้าละ
ตื่นแล้วก็จ้า อาจิจ้าสวยๆเด้อจิจ้า
บ้านฟ้าห้าเป็นคนของของโรงเรียนมื้อแรกยังบ่เล่นน้ำหนองไหม
จ้า
หาล้างหน้าล้างตา
เออ
หอมน้องก็บ่ได้เธอเครื่องสำอาง
เออให้พี่ฟ้าล้างหน้ากันเด้อ
บ่มีงานสิ
อีหลานอนวันที่20ไปอุดร
ห้องกระเตือน
เอ
เอาคือจังอันเห็น
๊
คือว่ากำนันเกะกำนันเกะบ่มีคิวงาน
เออ เดี๋ยวเอาทั่วรอบต่อไป วันที่ 20ที่อุดร
จ้า อาจิจ้าจ้า
อาจากัน จ้า
จ้าบาย
จ้าจ้าไปสวยๆ
ไปขนของลงรถก่อน
เป็นคนของโลด
เคลียร์เฮียนก่อน
เอ้
บ๊ายบาย
ย
เดี๋ยวมาเล่นน้ำไม้ได้ละ
เอายังนะ
บา
ล้างหน้าแล้วมาหาเด้
แล่นน้ำ
ย
อ
ก้นเลยแล่นน้ำก้นเลย
เดี๋ยวมาสัญญาณน้ำปะ
อุ้ยแหนแม่งอีหลี
ไป
<laughs> เดี๋ยวเลย
เฮ้ยละ
จ้า
โอ้ยตายแล้ว
โอ๊ย
เดี๋ยวมาเล่นน้ำไม้ได้ละระวังอันนันยานั่นน่ะ เคลียร์ของพื้นที่ก่อนเคลียร์ของลงรถก่อน โอ้ยขี้มูก
เอวาเอวา
เงินฉีดยาแท้แม่ไม่ไหวละ
เป็นบ่เทียนลาน เล่นน้ำคำแพงอ่ะ กันนี่แหละก็คือเอว่า
<laughs>
คำแพงก็คือเอว่า อุ้ยคุณคง
รับ นะ
อุ้ยสภาลาติ
ขนของเอ้าอันใดอันพัดลมตุ้มไหนหน่อยๆลงมาก็ลูก เนี่ยค่ะมาฮอดบ้านก็ต้องภารกิจ ขนของลงรถตรึบ เร็วๆมันแดดลูก กึบ
ทำไมฉันต้องมาทำงาน
<laughs> หาที่เนาะ พัดลมออกก่อน
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> อะ
ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะเดี๋ยวน้องฟ้าขออนุญาต ยกลังกับอีแม่นะคะเพราะว่ายกผู้เดียวบ่ได้ดอกเนี่ยมันหนัก
หนักมาโอเค
บายค่ะ
บายค่ะ